ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาสัตหีบนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตการเท อันนี้นะคะ ที่ป้าบอกเมื่อเช้าคือกรอบขึ้นมาจากต่อจากเสานะคะ ตอนนี้รถปูนก็ได้มาถึงแล้วนะคะ อันแรก เรามาดูกันว่า นี่นะคะ เขย่าตรงนี้ด้วย เขย่าเสาด้วยนะคะ ปูนก็จะได้ลงถึงด้านล่างนะคะ เราไม่กล้าไปเหยียบดูตรงนั้นนะคะ เราดูแค่ตรงนี้เนาะนี่เลย ฝุ่นนะคะ ตอนนี้มีฝุ่น เป็นเสาแรกที่จะเทนะคะ ใส่กรอบไปหมดแล้วทุกเสาเลยนะคะ ตอนนี้ใส่กรอบไปหมดทุกเสาเลยนะคะ นี่ก็เทเสาแรกก่อนว่า รถปูนหนึ่งคันนี้จะได้กี่เสานะคะ เราจะรอดูกันนะ ก็ค่อยๆเทนะคะ อันนี้ก็อีกเสาที่สองนะคะโทษนะคะ ก็รอนะคะ ก็ใส่เสาโน้นก่อนเป็นเสาแรก เสานี้น่าจะได้ทั้งสองคันเดียวได้สองเสาเลยเนาะ เข้าทางนี้ อันนี้ก็ ใส่เหล็กไว้เฉยๆยังไม่มีปูนนะคะ อันโน้นก็ เทเสาแรก อันนี้ก็เสาที่สาม แล้วก็ถึงจะไปเสาที่สี่นะคะ นี่ก็ เตรียมพร้อมไม่หมดแล้วนะคะ ชัดไหมชัดไหมนะคะ นะคะ อ่ะโอ้นะคะก็ให้หัวใจมารัวๆนะคะ ป้ายังไม่ได้อ่านนะ ป้าขอทำคลิปก่อนเด้อ
ไอ้คนคุมงานก่อน ถ่ายที่หัวไว้ก่อน
นี่ก็ ค่อยๆลงนะคะ ปูนก็ค่อยๆลงก็เอาไม้นะคะ เอาไม้ค่อยๆแยงให้ปูนแน่นๆเนาะ นะคะ
เรียกจี้ครับ
จี้เหรอไม่แยงเหรอ <laughs> จี้อ้าวนะคะช่างอ๋องบอกจี้นะคะเราก็ต้องบอกว่าจี้เหมือนกันนะคะ ป้านึกว่าแยง <laughs> แย่แย่
ปกติจะมีเครื่องสั่น เครื่องอัดแรง
<laughs> เนาะ ไม่งั้นมันโป่งนะคะมันจะไม่
มันจะไม่
เป็นแท่ง มันจะไม่แน่นนะคะ ก็เสร็จหนึ่งต้น หรือยังหรือว่า อ๋อจะต้องเอาไม้ลงไปตรงๆนะคะก็เลย เอา เขาเรียกอะไรนะ เอาออกนะคะเพื่อจะเอาไม้ลงไปแยง เขาเรียกอะไรนะ <laughs> แยงอีกแล้ว
จี้
จี้เอาไม้ไปกระทุ้งกระทุ้ง
ถ้าเนี่ยแยงก็แหละ ถ้าเนี่ยแยงก็แหละ
<laughs> ตอนนี้เรียกแยงแล้วนะคะถูกต้องแล้ว
ถ้ามีเครื่องจี้มันจะไม่เรียกเครื่องจี้ไงเครื่องสั่น
<laughs> นะคะ อันนี้ก็ ไม้ก็ลงไปตรงๆก็ เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งนะคะให้ปูนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะจะได้ไม่มีช่องอากาศ นะคะ มาอีกแล้วนะคะลงมาอีกแล้ว นะคะอันนี้เยอะเลยค่ะนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้กระทุ้งกระทุ้งนะคะ นะคะ ไม่รู้ว่ารถหนึ่งจะได้กี่ต้นเนาะ ต้องดูกัน
ได้หมดครับสั่งมาพอดีครับ สั่งมาทั้งสี่ต้นเลย
ถ้าคันเดียวนี่4ต้นเลยเหรอโอ้นะคะคันเดียวนี้นะคะ4ต้นเลยนะคะสุดยอดมากนะคะ อันนี้ก็หมุนเรื่อยๆนะคะ
ของพี่ก็หายแล้วเนี่ย
มันไม่ชัดเหรอ โอ้ยร้อน คันเดียวนี้ได้4ต้นเลยนะคะเททั้งหมด4ต้นเลยนะมาเที่ยวเดียวไม่มาหลายเที่ยวนะคะ
แตกแล้วแบบบวมป่ะ
เอาตัวล็อกแบบมาใหม่ดิ
แบบบวม
หมอก็ไปดูนะคะแบบบวมแล้วนะคะ อ๋อคุมงานอยู่นะคะ
น่าเด้อ มันมีอันเสริมมันอันล็อกมาด้วย
คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่า เราเริ่มเทแบบ เสาต่อขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ คลิปนี้สาวดาก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนลนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ